ปลาตะเพียนกับปลาหาง
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาลงแพอีกวันหนึ่งนะครับ มากับ ช่องแบงค์นะครับมากั
แบงกาโม
บพี่แบงค์นะครับ ช่องแบงค์กาโมพาลุยนะครับ
สวัสดีครับ ครับผม
ก็แล้วก็มา แพลุงชาลานเทนะครับ นี่ก็หมานไม่หมานก็ขึ้นอยู่กับคนผสมเหยื่อนี่นะครับ ดูนะครับ นี่คนผสมเหยื่อของเรา
เทแล้วนะ
ก็ติดตามรับชมนะครับกับเก่งวันหยุด Channel ครับผม ขอบคุณครับ
เทแล้วจ้า สีสวย
เอาคนผสมเหยื่อมองหน้ามองกล้องหน่อยเร็วเอ้ย ปลาจะกินไม่กินเรามาลุ้นกันสูตรนี้แล้วกันนะ <laughs> เมื่อสักครู่นะครับก็พายุเข้าเนี่ยฝนปล่อยมานิดนึงนะครับสวะกำลังลอยมาเมื่อกี้ลมแรงมากครับนะพากันวิ่งเข้าไปหลบอยู่ข้างในนะครับก็เอาผ้าใบลงแล้วเพราะว่า
ผมว่าป่า
ฝน มานิดนึงแล้วก็ลมแรงมากฮะ ปลาเหรอ เอาเลยเหรอ เอามา นะครับ
จังหวะมันไห้
จังหวะมันให้ครับนะ คิดว่าผักตบเกาะนะฮะจริงเหรอ
บักตบดีๆ
ผักตบหรือขยะ
มันคือบ่สู่ ปลาอีหยัง
ขยะหรือเปล่า
ปลาอยู่แต่ว่ายังบ่สู่อ่ะ
เหรอ
มันยอมแล้ว
เอาปลายิงให้อ่ะ
โอ้บักใหญ่เลยเป็นโลเลย
ตะเพียนครับผม
ตักว่าแม่นตะโก
ตะโกกเหรอ ตะโกกมาหนึ่งตัวฮะสวยๆเลยครับเอาไป
เดี๋ยวช่วยเลยจะได้กินแล้ว
แต้มแรกครับผมนะกำลังถ่ายเมื่อสักครู่เนี่ยติดตะโกกมาได้ตะโกกมา
พันสวะ
โอ้พันกันไป
มันมากับสวะเลย
มั่วเลยครับตอนนี้ ตะโกกนะไซส์ น่าสักประมาณสัก 6-7 ขีดได้นะ7 ขีด เกือบกิโลนะไซส์นี้นะ เกือบกิโลไซส์ใหญ่นะครับ ขนาดฝ่ามือเลยครับ แต้มแรกนะครับนะของ พี่เก่งนะครับผมตะโกกนะฮะ
เกาะกันขึ้นมา
โชว์นายดีกว่า
เกาะมันเลยครับ
แต้มแรก
เอา ไป เอาเบ็ดขึ้นก่อน
รีบเก็บเบ็ดก่อนครับตอนนี้ สวักมาแรงมากครับ
นี่ครับตัวแรกนะครับ ไซส์สวยเหมือนกันนะครับ ตะโกกนะครับตะโกก โอเคครับผม
ผิดคิวครับผิดคิวนะฮะ เราทีแรกเราคิดว่ากุ้งอะไรดึงเข้ามานะครับผมนะมันคือ ปลาไหลนะครับผม
มีทุกอย่างนะครับ
แม่น้ำเจ้าพระยานะแพลุงชาลันเทแล้วเราต้องเจอ ทุกอย่างจริงๆนะครับผม โอ้โห ปลาไหลไฟฟ้าเนี่ย
แม่
งงมากๆเลย
เดี๋ยวเสียไปลบสวะ
จับเร็ว
เดี๋ยว
ได้แล้วได้ต้มเปรตแล้วกับแก้มวันนี้โอเค
สวัสดีครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:30 นะครับ เราก็จะกลับแล้วนะครับ หลังจากที่ได้นอนพักกันแป๊บหนึ่ง ก็ มาดูผลงานของเราเลยนะครับวันนี้ ได้นิดนึงนะครับนิดหน่อย ครับผม นี่นะครับผลงานของเราวันนี้นะครับ 4-5 ตัว ครับผม ขอปิดคลิปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับสำหรับ ลุงชาลานเทนะครับ สวัสดีครับ
สำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนนะครับนะคลิปหน้าเราจะ ไปที่ไหนนั้นรอติดตามชมผลงานกันอีกต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยกันแล้วกันนะครับนะ ลาไปเอาเก่งไปแล้ว เอา ลากันไปเลยครับผมนะ สวัสดีครับ